คือโยมมีเรื่องขออนุญาตนะ แต่ว่าเรา ไม่ได้เอ่ยชื่อโยมแต่ว่า จำเป็นต้องเอามาเล่าสักนิดหนึ่ง คือมันเป็นอานิสงส์อะ คือโยมเนี่ยมีเรื่องคดีความ ยุ่งยากมากเลย เสร็จแล้วโยมตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า ถ้าคดีความผ่าน นะผ่านได้เนี่ยโยมจะมารักษาศีลปาฏิหาริย์อุโบสถ และอยู่วัดปฏิบัติธรรมเนี่ย7 เดือน 7 เดือนซึ่งคดีความของโยมเนี่ยมันยุ่งยากมากที่อาตมาฟังโยมเล่าให้ฟังอะนะ แต่อาตมาก็ไม่ค่อยรู้ข้อกฎหมายหรอกแต่ก็รู้ว่ามันก็น่าจะยากเหมือนกัน แต่ปรากฏ มันผ่านได้เลย นะโยมก็ เลยมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยคือเหตุผลว่าที่มาขอถือศีลปาฏิหาริย์อุโบสถ4 เดือนแล้วขออยู่ต่ออีก3 เดือนไป7 เดือนเนี่ยเพราะเหตุผลนี้ ส่วนอีกท่านหนึ่งไม่ได้มาตรงนี้ แต่ว่าโยม จะขออธิษฐานออนไลน์กับทางวัด คือโยมท่านเนี้ยประสานมาว่า เสนอ เลื่อนตำแหน่งไป เสนอเลื่อนตำแหน่งไป นะตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะ แต่ว่าไม่ประกาศสักทีหนึ่ง ในขณะที่เพื่อนเนี่ย ก็ประกาศไป2 ชุดแล้ว นะชุดเดือนมีนาประกาศไปชุดหนึ่ง มิถุนาประกาศไปชุดหนึ่งเนี่ย โยมว่าใจคอไม่ดีเพราะว่า คนเราก็มีศักดิ์ศรีนะคนทางโลก รู้สึกว่าอายเพื่อนไง นะเพื่อนเขา ขอกันไปแล้วเขาได้รับอนุมัติหมดอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ วันที่โยมมาปั้นหลวงพ่อทันใจอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้พระคุณเจ้าฟังและญาติโยมฟังนะ วันที่โยมมาปั้นหลวงพ่อทันใจอ่ะ โยมก็ไปอธิษฐานกับหลวงพ่อทันใจเลยว่าที่ฉันมาสวดมนต์ปั้นหลวงพ่อทันใจเนี่ย เพราะอานุภาพของหลวงพ่อทันใจเนี่ย ให้ ประกาศผล ภายในไม่เกิน15 วันนับจากนี้ไป แล้วก็ จะ ถือศีลอุโบสถถวายหลวงพ่อทันใจ และเงินเดือนที่ได้รับเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ จะกี่เดือนก็ตามเนี่ยจะถวายหลวงพ่อทันใจทั้งหมด ก็ปรากฏว่าเมื่อ 2-3 วันโยมประสานเข้ามาว่า ตอนนี้สำเร็จแล้วเพราะว่าเขาประกาศแล้ว ประกาศอนุมัติให้เลื่อนตำแหน่งแล้ว โยมก็ประสานมาเพื่อขออนุญาตว่าโยมวันนี้ติดธุระจริงๆมารับศีลอุโบสถไม่ได้ จะขอรับออนไลน์ที่บ้านโยมก็อาจจะฟังตอนนี้อยู่ ก็ต้องขออภัยเรื่องโยมมาเล่านะแต่ว่าต้องการให้เห็นเป็นอานิสงส์ นะส่วนเงินประจำตำแหน่งโยมก็โอนให้วัดมา ตั้งแต่เดือนธันวาเนาะธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย ก็โอนมาประมาณ100,000โอนทำบุญให้หลวงพ่อทันใจ ว่า แล้วแต่ทางวัดจะทำอะไรก็ได้แต่มาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปสร้างโบสถ์กันแล้วกันโยมจะได้บุญ เพราะโบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จ มีหลวงพ่อทันใจนะ เพิ่งปั้นได้ไม่กี่วันเองนะ เกิดอานุภาพแล้วแต่มันก็เป็นแรงอธิษฐานของโยมนะ แรงอธิษฐานของโยม จริงๆโยมก็ไม่นึกว่าจะได้นะเพราะว่าคิดว่าคงจะตกขบวนไปแล้วล่ะนะ แต่ก็ได้รับ การพิจารณาอย่างเงี้ยเพราะว่าสองรุ่นเนี่ยมันไม่มีชื่อเขาเลยอะนะมันควรจะมีตั้งแต่สองรุ่นแรกแล้วอะนะคือปกติโดยพื้นฐานแล้วมันจะไม่มีครั้งที่สามอะ1กับ2เนี่ยพอมีในประวัติศาสตร์แต่ถึง3ครั้งเนี่ยจะไม่ค่อยมี แทบไม่มีเลยในอดีตแต่โยมก็รอดมาได้อะไรเงี้ยนะโยมแกก็เล่าให้ฟัง ด้วยความดีใจ ว่าคนทั้งโลกก็ทำงานก็ อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานของตนนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดา เอาละต่อจากนี้ไปญาติโยมจะได้สมาทานศีลอุโบสถ ทีนี้การสมาทานศีลอุโบสถต้องอธิบาย 1เราจะสมาทานแบบปกติอุโบสถ ปกติอุโบสถนี่คือรักษา1วัน1คืน นะ1วัน1คืนไม่ได้นานอะไรเลยแป๊บเดียว 2ปฏิชาคระอุโบสถ ปฏิชาคระอุโบสถคือรักษา3วัน ติดกัน3วัน แล้วก็3ปาฏิหาริย์อุโบสถในที่นี้เรามุ่งไปที่4เดือน ในที่นี้มุ่งไปที่4เดือน ก็คือตั้งแต่ วันขึ้น15ค่ำเดือน8คือวันนี้แหละ ไปจนสิ้นสุดวันขึ้น15ค่ำเดือน12ขึ้น15ค่ำเดือน12เหมือนพระเณรจำพรรษาไม่มีผิดเลย นะ มีอานิสงส์ ตัวไม่ได้บวชเป็นพระเณรนะแต่ว่าสามารถที่จะมีอานิสงส์ กึ่งๆ เหมือนได้บวชเลยเพราะว่าได้อยู่จำพรรษาตลอด4เดือน ทีนี้คำ ประกาศศีลอุโบสถเนี่ย คุณตาธนพัฒน์เนี่ยเขาจะกล่าวแค่ ปกติอุโบสถ คือ1วัน1คืน1วัน1คืนแต่โยมที่นั่งข้างหน้าอาตมาเนี่ย 7-8 ท่านเนี่ยนะ พอถึงคำว่าตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้อะไรเงี้ยนะ ให้เราพูดออกมาเฉพาะตัวเราเลยว่าตลอด4เดือนนี้ เฉพาะกิจของเราเอง เฉพาะกิจของเราเองเราไม่ต้องไปพูดตาม คนอื่นเขานะคนอื่นเขาจะพูด1วัน1คืนตลอดวัน1คืน1นี้ตลอดวัน1คืน1นี้อะไรเงี้ยนะเขาพูดคำนั้นเพราะว่าเขารักษาแบบ ปกติอุโบสถแต่โยมกลุ่มเนี้ย ให้พูดออกมาเปล่งวาจามาว่าตลอด4เดือนนี้ ตลอด4เดือนนี้แล้วโยมก็กำหนดจิตให้มั่นคงเลยว่า4เดือนเนี้ย คือขอบเขตของการรักษาศีล อุโบสถของเราเอาล่ะทีนี้พอทุกท่านเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วก็ ขอเชิญอุบาสกธนพัฒน์นะฮะญาติโยมก็หยิบหนังสือเล่มสีฟ้า เล่มสีฟ้าแล้วเปิดไปหน้า94นะ94 94ก็จะมีทั้งคำภาษาบาลีและคำภาษาไทย โดยอุบาสกธนพัฒน์ศรีทองคำก็จะได้นำ ส่วนโยมที่ออนไลน์อยู่ทางบ้าน ก็สามารถรับศีลได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าศีลอยู่ที่เจตนา เจตนาหังภิกขเวสีรังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวศีล ศีลเนี่ยถ้ารับแต่ปาก รับแต่ปากศีลไม่เกิด ศีลต้องมีเจตนาเขาเรียกวิรัตวิรัตคือเจตนาละเว้น ละเว้นกี่ข้อล่ะ5ข้อก็คือศีล5ถ้าเป็นศีลอุโบสถก็8ข้ออย่างนี้เป็นต้นนะ